สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีเรื่องสำคัญมาบอกนะครับตรง Play Protection ตรงนี้นะครับเพื่อนๆห้ามปิดเด็ดขาดเลยนะครับถ้าหากเพื่อนๆปิดนะครับมันจะสามารถที่จะโหลดไฟล์ APK หรือว่าแอปพลิเคชันที่มาจากภายนอกที่ไม่ใช่ Play Store ได้นะครับซึ่งมิจฉาชีพนะครับมักจะแนะนำให้เราปิดนะครับเพื่อที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันจากภายนอก แล้วก็สามารถที่จะดูดเงินของเราจากบัญชีธนาคารได้นั่นเองนะครับซึ่ง Play Protection นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับเปิดที่ Play Store ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับตรงไอคอนของเพื่อนๆนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า Play Protect อยู่ตรงนี้นะครับผมเมื่อเราแตะตรงนี้เข้าไปนะครับเพื่อนๆมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับซึ่งตัว Play Protect นะครับจะคอยป้องกันแอปอันตรายนะครับไม่ให้เข้าสู่ระบบมือถือของเราได้นั่นเองนะครับซึ่งมิจฉาชีพนะครับเขาจะบอกให้เราเนี่ยทำการปิดนะครับโดยที่แตะไปที่ฟันเฟืองนะครับมันจะมีสวิตช์แล้วก็เราสามารถที่จะปิดการป้องกันของเราได้ตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเลื่อนสวิตช์ปิดเนี่ยมันจะทำให้การป้องกันของเราเนี่ยครับหยุดการทำงานนั่นเองนะครับแล้วเขาก็จะให้เราติดตั้งเป็นไฟล์ APK นะครับติดตั้งแอปจากภายนอกเนาะเพื่อที่จะเข้าไปสู่ระบบมือถือของเราได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเมื่อเขาเข้าสู่ระบบมือถือของเราได้นะครับเขาก็สามารถที่จะควบคุมโทรศัพท์มือถือของเราได้นั่นเองนะครับและเขาก็สามารถที่จะสูบเงินจากโทรศัพท์มือถือของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นนะครับถ้ามีคนไม่รู้จักโทรมาบอกให้เพื่อนๆปิดการตั้งค่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าปิดตรงนี้เด็ดขาดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่รู้จักได้นั่นเองนะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับอย่าลืมนะครับอย่าปิดตรงนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ